เจ้าไอ้ทำ
ครับท่านที่เดินทางมารีบออกมาเลยนะครับตรงนี้นะครับ ก็ได้ประกอบพิธีนะครับ
ทองเลยนะ นู่นทองเลยนู่น กาดทองมั้ย
เอ๊ะขึ้นหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เอาเก้าอี้มา เอาเก้าอี้
ทองนี่ ทอง
ที่
ทอง นี่ไหม
ลองทุกคนนะ เอารางคุย เอารางคุย โยกคุยหนองพื้นพื้นต้องเยอะ
โอ้ยปากกายกนี่โอ้ยปากกายกนี่ โอ้ย กายกตา
รู้เลยก็ต้องอ้วนนะ
กระกระกระ กระไปตามนี่ กระไปไปเลยไปเลย
โอ้ เต้โอ้ยคุยเรียนกันเด้อไปอยู่โค เออมุตอเรื่องเนี่ยหนอ จากเบอร์ตอนนี้ก็ เออมันเรียบเรียบลงลง กราบลูก อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจสิกขาบิลาทายา ตาติยามปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจสิกขานิคาทายา โอ้เวียข้อ เวียเวียตลก เวียตลกอ่าโยนโยนทำไมกบาลหนอ โดนได้ถึงหน้าหน่อยรอบหนอ เนี่ย มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยามปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสารเนนะสห ปัญจศีลายาจามา ตติยามปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะธรรมนังนิติตัง
อุกาสามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา
อามะพันเต
สีเลนะวิสุทธิยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุพันเต
ก่อนอื่นก็เรา ขอขมาลาโทษพระรัตนตรัยพร้อมกัน ตั้งนะโมแล้วก็ขอขมา พระสงฆ์ ไปพร้อม หันหน้าไปหาพระพุทธรูป ตั้งนะโมพร้อมกันเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
รัตนตเย
รัตนตเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
สวารตเย
สัพวารตเย
ปะพังอปราทัง ว่าตามอีกครั้งหนึ่งรัตนตเยอเม อาจาริเยปมาเดนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
ดวารตเยนกตัง
ตวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอภราทัง
ธรรมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
ระ อาจาริเยปมาเดนะ
อาจารเยปมาเทนะ
ดวารตเยนกตัง
ตวารตเยอตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราตัง
ธรรมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
อาจาริเยปมาเดนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
วารตเยนกตัง
ตวารตเยกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราตัง
ธรรมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
หมอบลงอหังขมามิตุมเหหิติโนขมิตบังขมามะพันเต อภิวาทนาสีเลสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สวัสดีปีใหม่ไทย ใครที่อยู่ตอนนี้ก็ให้อยู่ จนถึงร้อยปี จนถึงร้อยปี พอดี ก็ขอกราบอาราธนานิมนต์หลวงปู่เหลือง มาช่วยปกปักคุ้มครองรักษาลูกหลาน ให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่รอดปลอดภัย อายุมั่นขวัญยืน สาธุ
สาธุ ลูกๆต้องโทษต้อง
ตัวนี้ก็ส่งน้ำเลยนะครับเจ็ดวิธีนะครับ อ่ะแม่แม่แซงมุนเลยมาแซงใน อ่ะนุ่มนุ่มบนเจ้าเลย ในเรื่องเอาบาทเลยบาท อ่าส่งน้ำพระเสร็จส่งน้ำลูกต้นแม่แม่ส่งน้ำลูกต้น ส่งน้ำเปรี้ยของแม่ อ่าส่งน้ำ ให้เกิดร่มความร่มเย็นนะครับใน หมู่บ้านสามหมู่บ้านของเรานะครับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ เรียนเชิญนะครับคุณยาย คุณยายคุณตาสรงน้ำเสร็จก็นั่งนั่งต่อจากพระพุทธเจ้านะครับลูกหลานจะได้ รดน้ำขอพร นะครับต่อจากพระคุณเจ้า นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับของเราแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อผู้มีพระคุณ ตามที่คุณตาคุณยายบอกนะครับครูบาอาจารย์ ได้กล่าวไว้นะครับ
โอ้ให้ให้มันชาร์จไฟครับ
ตรงนี้
ครับผม ใช้เครื่องครับ ใช้เครื่องเสียงอยู่ครับ
อ่าก็ ถือปฏิบัติกันมาเป็นเวลา ยาวนานนะครับตั้งแต่อดีตผู้ใหญ่เก่า ผู้ใหญ่ใหม่ เป็นประเพณี
มากินดะดะนุ่งดาน้องนุเคยเคยดาน้องเปรี้ย
เลือกเลือกเป็นเปรี้ยงเป็นตรง
บาท
อ่าก็ เป็นการประกอบพิธีที่เรียบง่ายนะครับเรียบง่าย
ญาติพี่น้องก่อนครับผู้ใหญ่อยู่ทีหลัง
ไม่ มีพิธีที่ขัดใดมากมายนะครับ
ชาวบ้านต้องมาก่อน
ก็ขอบคุณทางท่านกทด้วยนะครับกท ที่ ร่วม แห่นะครับจน
ส่งน้ำด้วยบ่อนี่เหรอ
เออไว้ทีหลังไว้ทีหลัง ให้ คุณก่อน ขอบคุณนะครับงานที่จะสำเร็จได้ก็ต้องอาศัย จากพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ใหญ่ผู้ช่วย แม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้มาช่วยงานนะครับ นี่
นี่มีมันเติมเอา
วันนี้ก็ขอให้พรนะครับ จง บันดาลให้ทุกท่านที่มาร่วมนะครับวันนี้ได้มีความสุข ได้ มีความสุขความเจริญมีปราศจากโรคจากภัย อันตรายทั้งปวงนะครับ ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ให้สุขภาพแข็งแรง นะครับ เราก็ต้องอาศัยวัดวัดก็ต้องอาศัยพวกเรานะครับ นะครับทีนี้ก็พ่อแม่พี่น้องนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ ทำให้
บัตรเนื้อ
คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งไปนะครับนั่งต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวจะได้ให้ลูกหลานได้ รดน้ำดำหัว นะครับขอพร นะครับ นาเราจะมีรู้จะมีรู้ที่มอไซค์โมรู้ บริษัทตาบริษัท
เอาแต่มีครับเรียนเชิญทางนี้นะครับ
บอลที่เรโต เดี๋ยวเจ็ดไม่คงเรา
บานบะไปจนเด้อบาดปุยโตบาดปุยโต ทิศทิศทิศยิ่ง
ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับอากาศร้อนอยู่แล้ว
ย้ายผมเองตรวจไปตลตรา ตอนนี้จ้า ลึกรู้เลยบ่ โอ้ ไปเลยครู
ตักไปก่อนตักไปก่อน ตักไปก่อน ยกมือพี่เขา จัดไป ไปมุน เออไปมุนไปมุน
พี่ยงไปไหนนะพี่ยงนะ พี่ยงไปอยู่ไหนโน่น
ไปเนี่ย คิวเลย
เอาพี่ยงไปไหนไม่รู้ ขอโทษ
ยืนอยู่ตรงนี้แหละยืนอยู่ตรงนี้แหละ ครับ
พอดีเมียเมียบอกว่าเมาไม่ให้ขับพี่ใหญ่เมียบอกว่าเมาไม่ให้ขับ
ไอ้สัตว์มาแต่ตุ้ย
ลบอันนี้ยัง
ลองชัย
ยาสาดน้ำได้ไหมวันสงกรานต์
ผ่านมา
เชิญครับเชิญครับน้ำอยู่นี่
ตามคิวตามคิว ไม่เราเข้าคิวผิดหรือเปล่าเรามาทางนี้ ของสทท่าน ไปเองเลยนะ
ไปเองตัวนู่นเพียคุยหรอกไม่เอาเนี่ย
เดินทางแคล้วคลาด
นักไป
แก้วยังพวกเธอ
ยังไม่มี นี่ผมก็จะคุย
ไปป้ายหน้าพระไม่ได้นะ
ไฟหน้ายายไง ใครมีขันใครใช้ขันเสร็จแล้วยืมต่อเด้อ มาป้อมาไอ้กินมาด้วยกัน ป่าแป้งเอาป่าได้ไหมถ้าผู้ชายป่าหลวงตาได้ไหม ถ้าผู้ชายป่าหลวงตาได้ไหมได้ได้ใช่ไหมเอานี้ป่าหลวงตาผู้ชายก็น้ำวันนี้ เอามือได้
ไม่ป่า
แล้วมึงป่าอะไรเต็มมือมึงขนาดนั้น
ไม่รู้คนป่า
ได้ไหมได้ไหม
นะครับเป็นภาพที่เราหาได้ยากเหลือเกินนะครับภาพอย่างนี้นะครับ ที่ พระสงฆ์ได้ให้ความเมตตานะครับ ให้ความเมตตา ให้พวกเรานั้นได้ สรงน้ำนะครับขอพร นะครับขอพรจากพระคุณเจ้าแล้วก็ทางคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย นะครับที่ เป็นร่มโพร่มไทร ให้กับ พวกเราทั้งหลาย นะครับ ขอขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะครับเป็นความยินดี ท่านที่ ไม่มีโอกาสมาก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ท่านที่มีโอกาสมาก็ ถือว่าเป็น ความนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่เราได้มีโอกาสได้ สงน้ำพระคุณเจ้า
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมชูสามนิ้วนะ
เดี๋ยวผมชูสามนิ้วนะ